หลายๆไหมล่ะ
เด็ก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 ๆเขาดูอะไรกันนะ ดู
เอาพี่มาขยับอยู่อะ
เออ
ดูอะไรกันนะลูก
ลูกตะกรวด
อ๋อ
ตะกรวด
พี่เฮ่
ตะกรวด
อ้าว แล้วเขาปีนขึ้นไปทำไมอ่ะ
หนูไม่เห็นเลยอะหนูเพิ่ง
ไม่รู้เหมือนกัน นี่ไง
หนูเพิ่งจะเห็น
อ๋อ อยู่ในน้ำเบื่อแล้วก็อยากจะชมวิวมั่ง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอีเสากระบอกอันนั้นอ่ะ
ถามดิข้างบนเย็นไหม
ข้าวบอลเย็นไหม
ลูกตะกรวด
เฮ้ย มันจะร่วง มันจะร่วง
ไม่ใช่พี่
มันค่อยๆถลายอ่ะ
ตัวยังเล็กอยู่เลย
หนูก็นึกว่าตุ๊กแก
กี่กี่เดือนเนี่ย
สองสิบปี หนูนึกว่าตุ๊กแก
อ้าวปีน
ปีเออไปไหนหนูนึก
ที่ไหนได้ตัวเงินตัวทองว่า
ปีนมาหาป้าป้องหน่อยเร็วเร็วปีนมา ปีนมา ปีนมา
มันปีนลงมาข้างล่างพี่เป้
ปีนมา เฮ้ย ปีนมาแล้ว ปีนมาแล้ว หนีกันหมดแล้วเด็กๆเหลือคนเดียว เด็กๆหนีกันหมดแล้วเหลือคนเดียว
ทุกคนอยู่เงียบๆก่อน
ปีนมาปีนมา